โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Rmos15 อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะไปเจออ่าไปเจอคนคนหนึ่งนะอ่าเขาคือพี่เขาดูช่อง YouTube ผมนะครับ แล้วก็ทักผมมาแบบชวนผมไปขี่เล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็โอเคก็เดี๋ยวไปคือพอดีนัดกันไว้อยู่ที่อยู่ตรงศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาแรงงานอะไรทุกอย่างอยู่แถวแถวทางเข้าสนามบินนะครับอ่าก็เลยนัดไว้ห้าโมงตอนนี้ผมออกมาตอนสี่โมงสี่สิบนะครับคิดว่ากะว่าไปถึงนู่นก็เดี๋ยวแชทไปถามพี่เขาทีว่าพี่เขาออกมาหรือยังนะเออก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปไปด้วยเลยนะครับ รู้สึกว่าพี่เขาจะขับ r3 นะ แต่ว่าคลิปนี้อัดเอาไว้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะอัดเอาไว้ก่อนนะครับอัดเอาไว้ก่อนก็น่าจะวันนี้เอ่อพรุ่งนี้น่าจะมีคลิปหนึ่งนะครับเอ่อผมผมไม่ได้จะลงวันนี้หรอกนะคลิปนี้แต่เอ่อก็คือคือหลักการของผมอะมันจะเป็นอย่างนี้ผมเนี่ยจะถ่ายคลิปล่วงหน้าก่อนเนี่ยอย่างน้อยวันหนึ่งหรือสองวันนะครับอ่ามันจะเป็นอย่างนี้มีเจ็ดวันใช่ไหมในเจ็ดวันนี้ผมก็จะถ่ายไปเลยถ่ายทุกวันเลยนะครับอ่าก็คือสมมติว่าผมถ่ายของวันที่หนึ่งแล้วถ่ายของวันที่หนึ่งเสร็จแล้ววันที่สองปุ๊บวันที่สองเนี่ยผมก็ถ่ายอีกคลิปหนึ่งแล้วก็วันวันที่สองเนี่ยผมจะตัดคลิปของวันที่หนึ่งด้วยนะครับ อ่ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็พอตัดคลิปของวันที่หนึ่งเสร็จปุ๊บผมก็จะอัพโหลดในวันที่สามแล้วก็เข้าวันที่สามก็จะทำการตัดคลิปของวันที่สอง นะครับแล้วก็อัดคลิปของวันที่สามคือมันจะทำอย่างเงี้ยผมต้องการให้ช่องของผมมันมีคลิปลงทุกวันนะครับต่อให้มันจะเป็นคลิปที่แบบเอ่อไม่ได้สาระมากมายแต่ว่าก็ก็พยายามจะดันให้มันมีคอนเทนต์มีคลิปขึ้นทุกวันทุกวันนะครับแต่ว่ามันก็มีช่วงที่หมดคอนเทนต์นะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีนะครับยังสามารถลงได้เรื่อยๆนะครับ คืออยากถ่ายอะไรก็ถ่ายอ่ะ ผมตั้งใจว่าจะทำเป็นไดอารี่ของผมอยู่แล้วไงครับ ก็เลยแบบว่าเอออยากถ่ายอะไรก็ถ่ายไม่ได้เออซีเรียสขนาดนั้นเป็นเหมือนไดอารี่ชีวิตประจำวันมากกว่านะครับส่วนในเรื่องเทคโนเทคนิคหรือว่าความรู้เกี่ยวกับรถอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับ r15 นะเกี่ยวกับ r15 เอ่อความรู้เกี่ยวกับ r15 หรือว่าทริคต่างๆเกี่ยวกับ r15 ก็ถ้าเจอมาแล้วมันดีก็จะเอามาแชร์นะครับอ่ารู้สึกว่าอันนี้เอ้ยมันควรแชร์ให้ให้หลายๆคนรู้เว้ยควรเอามาบอกบอกต่อกันอะไรเงี้ยควรมาคุยกันกับเพื่อนๆก็ก็ก็จะเอามาแชร์นะครับก็จะทำคลิปนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วผมช่องนี้ผมกะว่าจะเปิดมาทำเกี่ยวกับ เอ่อไดอารี่ส่วนตัวมากกว่านะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ โอ้ย เอาเข้าให้แล้ว โอเคตอนนี้ตอนนี้เจอเจอพี่เขาแล้วนะครับ เสียงมันติดปะเนี่ย พี่เขาขี่ r3 นั่นน่ะจอดอยู่นู่นนะพี่เขาชื่อว่าพี่กายนะครับ ไปพี่เขานำเลย ตาม r3 เออ เขินเลยนะครับเขินเลย โอเคไปเดี๋ยวตามพี่เขาไปผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้นะครับทาง พี่ไปไหนนะครับ วนไปทางนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วก็กลับรถนี่
อ๋อไป โอ้ยเสียง r3 เดี๋ยวเราตามพี่เข้าไปกันแล้วกันนะครับ ไปเลยพี่ ตามทันไหมเนี่ย โอเค r3 ดูกำลังเหลือนะครับ ดู r15 รอบอย่างสูงเลย ถึงจะตามถึงจะตาม r3 ได้หน่อย ไปตามไป เออ โอ้ตามเหนื่อย r15 ตามเหนื่อยเลย r15 ตามเหนื่อยจัด ดูรถที่เขากำลังเหลือเลยนะนี่คือตาม r3 ครั้งแรกนะครับ r15 คันนี้ เหมือนต้องแบบ ทิ้งรอบไม่ได้อะ ต้องเลี้ยงรอบตลอดถึงตามได้นะครับ แต่เรื่อง top speed ยังไงก็ไม่น่าทันเนาะแบบถ้าเกิดว่าวิ่งจริงๆอะเนาะ โอ้ซีซีมันต่างกันครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าขี่ด้วยกันเรื่อยๆมันก็ไปได้นะ แต่ r15 นี่จะจะรอบสูงหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ผมจะตามพวกพี่ทันไหมเนี่ย ไม่เร็วนะ ผมขอเนียนไปกับ r3 หน่อย น้องน้อย r15 โอ้ โอ้ไปนู่นแล้ว
You know me best, you know my worst, see me hurt, but you don't judge. That right there is love, scares me. All in it close, and I get
พอดีเลย
so I don't trust. Now here we are staring at the ceiling.
เดี๋ยวเข้ามุม
I've said those words before, but it was love. And you deserve to hear them that time. If all it is is say that, why is it so hard to say? If all it is is say that, why am I in my own way?